นะครับรัฐบาลกำลังทำการลายผ่อนปรนนะ เรื่องของคอนเซปต์ที่เรียกว่าพาสปอร์ตวัคซีนคืออะไร นะฮะก็เพื่อทำการผ่อนปรนนั่นแหละแต่มีเอกสารมีเอกสารถามว่าในยุทธวิธีต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลดจากเจ็ด สิบสี่วันลดเหลือเจ็ดวัน ถามว่าถูกต้องหรือยัง ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองล้อกับ นะครับสถานการณ์ที่ใช้หลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตในยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยทำถูกต้องแล้ว นะครับตอนนี้ทำมาถูกละ นะครับตอนนี้ทั่วโลกเป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกเริ่มดีขึ้นมากกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับติดต่อกันเป็นเวลาสามสัปดาห์สาเหตุมาจากมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น ไฟเขียวนะฮะเรื่องของวัคซีนพาสปอร์ต ซึ่งปรากฏว่าลดวันกักตัวเนี่ยเหลือเจ็ดวันหากไม่มีใบรับรองวัคซีนมีเพียงการตรวจโควิด สิบเก้า และกักตัวเหลือเพียงสิบวันเท่านั้น ในเชิงปรากฏการณ์นะนายอนุทินชาญวีรกุล นะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ให้สัมภาษณ์ภายหลัง เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนะครับโรคติดต่อแห่งชาติครั้งที่สามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าที่ประชุมได้มีการหารือประเด็นต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยมีมติเห็นชอบในเรื่องแรกคือเอกสาร รับรอง การได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยผู้ที่รับวัคซีนครบแล้วนะครับจะ รับใบรับรองฉีดวัคซีนจาก สถานพยาบาลที่ฉีดไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับหากประสงค์จะเดินทางไปยังต่างประเทศให้นำหนังสือรับรองวัคซีนไปขอรับวัคซีนพาสปอร์ตหรือสมุดเล่มเหลืองนะครับซึ่งจะมีค่าธรรมเนียมเล่มละห้าสิบบาท และรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ห้าสิบบาท โดยมีการออกประกาศคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการออกสมุดเล่มเหลืองอย่างไรก็ตามการนำไปใช้เดินทางในต่างประเทศยังต้องรอข้อตกลง ระดับสากลก่อน ส่วนเรื่องการกักตัวเนื่องจากขณะนี้ทั่วโลกวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ มีการฉีดไปแล้วมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านโดสทำให้มีภูมิคุ้มกันต่อต้านและลด การติดเชื้อมากขึ้น นะครับที่ประชุมเห็นชอบลดการกักตัวเป็นสามกรณีคือ หนึ่ง คนต่างชาติมีใบรับรองการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อย่างน้อย สิบสี่ วันไม่เกิน สาม เดือนก่อนการเดินทาง มีเอกสารรับรองปลอดโควิดใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นะครับก่อนเดินทางและตรวจหานะครับเชื้ออีกครั้งในประเทศไทยไม่พบเชื้อ ลดวันกักตัวเหลือ เจ็ด วันนะครับยกเว้นผู้เดินทางมาจากทวีปแอฟริกาให้ทำการกักตัว สิบสี่ วัน สอง คนไทยนะครับที่เดินทางจากต่างประเทศมีเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนอย่างน้อย สิบสี่ วันไม่เกิน สาม เดือนนะครับไม่มีเอกสารรับรองนะครับโควิด สิบเก้า ผลการตรวจเชื้อในประเทศไทย สอง ครั้งไม่พบเชื้อให้ลดวันกักโรคเหลือ เจ็ด วัน สาม คนต่างชาตินะครับไม่มีเอกสารรับรองฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มีเพียงเอกสารรับรอง ปลอดโควิด เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเดินทางลดวันกักโรคเหลือ สิบ วัน นะครับโดยจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป และระยะต่อไปตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากฉีดวัคซีนให้บุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มเสี่ยง ป่วยรุนแรงอย่างน้อย เจ็ดสิบ และประชาชนร้อยละเจ็ดสิบ และประชาชนทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวได้รับวัคซีนนะครับตามเป้าหมาย นะครับ จากสถานการณ์นะครับโควิด สิบเก้า เฝ้าระวังชายแดนพรมแดนเมียนมาและไทยจากสถานการณ์ทางการเมืองในเมียนมาเข้มงวดแนวพรมแดนการจัดสถานที่กักโรคตามแนวชายแดนไว้รองรับเฉพาะหน้านายอนุทินบอกว่าคณะกรรมการพิจารณาเรื่องการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า เพิ่มให้กับครอบคลุมประชาชนยิ่งขึ้น นะครับที่จัดหาไว้ หกสิบสาม ล้านโดสนะครับครอบคลุมประชาชน สามสิบเอ็ดจุดห้า ล้านคน นะครับโดยไม่นับกลุ่มหญิงตั้งครรภ์และอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี นะครับที่อาจจะต้องเพิ่มอีก สิบถึงยี่สิบ ล้านโดส โดยขอให้เอสตราเซเนกาเพิ่มกำลังการผลิตหรือจัดหาวัคซีนชนิดอื่นที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับความปลอดภัยมา ในเชิงงานวิเคราะห์ นะครับนั่นหมายความว่ารัฐบาลกำลังจะทำการเปิดประเทศแต่เปิดประเทศอย่างมีเงื่อนไข ปัจจุบันการเปิดประเทศมีไหมมีมีเงื่อนไขอย่างไรนะครับทำการกักโรคเป็นเวลา สิบสี่ วันตอนนี้ใครมีเอกสารก็กักโรคเพียงเหลือเพียง เจ็ด วัน นะครับก็จะสามารถเดินทางเข้ามายังประเทศไทยได้ นะครับมาตรการนี้เริ่มเกิดขึ้นที่เรียกว่านะครับมาตรการที่เรียกว่าพาสปอร์ตวัคซีน นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้คนเดินทางเข้ามายังประเทศได้โดยอ้างเหตุว่านะครับมีคนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว จำนวนมากฮะ ก็เลยทำให้ต้องการที่จะนะฮะ ให้คนเดินทางเข้าประเทศได้ก็ฉีดไปแล้วสองร้อยห้าสิบล้านโดสสำหรับคนฉีดครบแล้ว ครับสำหรับ พาสปอร์ตวัคซีนนั้นนะมีประเทศไหนใช้บ้างนะครับไปย้อนหลังดูปรากฏว่ามีประเทศจีนเริ่มใช้แล้วเป็นประเทศแรก และประเทศไทยจะเป็นประเทศที่สอง ส่วนองค์การอนามัยโลกนั้นไม่เห็นด้วยนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นคำถามคือองค์การอนามัยโลกไม่เห็นด้วย จีนเห็นด้วย คนไทยควรจะทำอย่างไร สังเคราะห์ เราอยู่ในยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูเก็บเกี่ยวนะแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจฟื้นฟูเศรษฐกิจและก็การปฏิรูปประเทศเจ็ดประการแบ่งเป็นทั้งหมดสามเฟสรวมทั้ง เป้าหมายคือระยะยาวคือแดนศิวิไล ที่ประเทศจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สามหลัก สั้น กลาง ยาวสั้นกับป้องปรามเยียวยาฟื้นฟูกลางเก็บเกี่ยวคือการเลือกตั้งท้องถิ่นฟื้นฟูเศรษฐกิจและการปฏิรูปประเทศ นะครับตอนนี้การปฏิรูปประเทศก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาซึ่งก็ไม่ถูกนะผมก็บอกวิธีไปแล้วต้องแก้ยังไง นะครับส่วนปลายทางคือระยะยาวจะนำประเทศเข้าสู่แดนศิวิไลและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน นะครับนี่คือหลักของชาติตอนนี้ในภาคปฏิบัติการ นะครับรัฐบาลกำลังทำการลายผ่อนปรนนะ เรื่องของคอนเซปต์ที่เรียกว่าพาสปอร์ตวัคซีนคืออะไร นะฮะก็เพื่อทำการผ่อนปรนนั่นแหละแต่มีเอกสารมีเอกสาร ถามว่าในยุทธวิธีต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลดจากเจ็ด สิบสี่วันลดเหลือเจ็ดวัน ถามว่าถูกต้องหรือยัง ในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองล้อกับ นะครับสถานการณ์ที่ใช้หลักการบริหารในสถานการณ์วิกฤตในยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยทำถูกต้องแล้ว นะครับตอนนี้ทำมาถูกละ นะครับตอนนี้ทั่วโลกเป็นอย่างไรบ้างสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกเริ่มดีขึ้นมากกว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับติดต่อกันเป็นเวลาสามสัปดาห์สาเหตุมาจากมีการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว องค์การอนามัยโลกยังคงวิตก เรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า เพราะว่าบางคนยังคงมีการติดเชื้ออยู่นะครับโดยเฉพาะของเอสตราเซเนกาเนี่ยนะฮะในนิวซีแลนด์มีคนเสียชีวิต นะครับในเกาหลีใต้มีคนเสียชีวิตในสหรัฐอเมริกามีคนเสียชีวิตอิตาลีก็เหมือนกันนะครับก็ทำให้คนที่อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปอยู่สถานการณ์ที่เรียกว่าเสี่ยงโดยเฉพาะในนิวซีแลนด์ จากการวิจัยพบว่าคนส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าคนอ้วนนะฮะก็เลยทำให้มีการเสียชีวิตได้โดยง่าย นะครับหลัก ตอนนี้นะฮะในเชิงงานสังเคราะห์สรุปได้ว่ารัฐบาลทำถูกหรือยังตอนนี้ทำถูกแล้วในช่วงเมษายนทำไมต้องทำเพราะ เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์คนจะแห่เข้ามาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์ในการจัดครั้งนี้ก็พร้อมจะให้มีการจัดแต่จัดแบบ New Normal เว้นระยะห่างทางสังคมสถานการณ์ในประเทศไทยเริ่มดีขึ้นนะการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลดลงลดลงแต่ตอนนี้ที่มันช้าเพราะอะไร นะครับเพราะมันช้าเพราะว่าเราทำควบคู่กันไปนะครับที่ผ่านมาเราใช้ยาแรงเลย ล็อกดาวน์เคอร์ฟิว นะครับสิ่งที่ตามมาคือการล่มสลายทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่การเยียวยาครั้งใหญ่ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท แต่คราวนี้เราใช้ปิดบางส่วนหยุดบางส่วน ปิดที่จำเป็นหยุดที่จำเป็นนะครับแล้วให้ประเทศเดินหน้าต่อไปในจุดที่ไม่ติดจังหวัดที่ไม่ติดประเทศก็สามารถเดินไปได้ไม่ลำบากเหมือนในเฟสแรก โดยภาพรวมสถานการณ์ของประเทศไทยดีขึ้นนะยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากสามตัวร้อยกว่าสองร้อยกว่าตอนนี้ก็เหลือเพียงเจ็ดสิบกว่าสี่สิบกว่าโอกาสจะต่ำลงเมื่อเลขตัวเดียวนั้นสูงมากนะครับตอนนี้ทุกอย่างก็มีความพร้อมไม่ว่าจะเป็นยารักษาไม่ว่าจะเป็นวัคซีนไม่ว่าจะเป็นหมอทุกคนมีความรู้ความสามารถบุคลากรทางการแพทย์นะครับไม่ต้องล้มป่วยหนักถึงขั้นเสียชีวิตเหมือนต่างประเทศโดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาถือว่าจัดว่าดีสำหรับประเทศไทยยังคงเป็นอันดับสี่ของโลกในการแก้ไขปัญหาและการฟื้นตัวของโควิด สิบเก้า ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ถ้ามีใครสั่งเธอให้หยุดหายใจ ขอได้โปรดเอาชีวิตฉันแทนเธอ ได้ไหม จะไม่ยอมให้ใครคิดพรากเธอไป ฉันยอมตายแทนได้ถ้าเป็นเธอ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจ ที่มี ไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นาน เท่านาน จนเราก้าวผ่าน วันคืนอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป เราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ว่ามันจะไม่มีวันพรุ่งนี้ ฉันจะโอบกอดเธอไว้ทุกนาทีทุกลมหายใจ ที่มีไม่ห่างเธอ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ จับมือฉันไว้ จ้องตาฉันไว้ ให้นานเท่านาน จนเราก้าวผ่าน คืนวันอันโหดร้าย กอดคอฉันไว้ หลับตา ให้เห็น เรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ จดจำทุกสิ่ง ที่ดีที่สุด ในหัวใจ ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอให้จากไป ไม่ปล่อยเธอ ให้จากไป